เขาอยู่ด้วยกันมานาน
เออ
เขาก็คิดว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่ใส่แต่เดี๋ยวนี้คงใส่บ้างใช่ไหมไม่รู้ถูกปะใส่บ้าง
ใส่บ้าง ใส่บ้างมั้ง
ใส่กางเกงแบบว่า underwear
เออ
G-string อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ใส่นอนค่ะ
หยิบอะไรได้ก็ใส่อะค่ะ
มาค่ะพี่ตรงนี้มีคำถามค่ะพี่ค่ะ
ค่ะ
พี่แกนถ้าจะให้หอม
ไหนคนไหนเอ่ย มองไม่เห็นโอเคอยู่นี่
ถามพี่บี ถ้าจะให้หอมชอบให้หอมตรงไหน
ถ้าจะให้คนหอมพี่เหรอ
ส่วนใช่ใช่
อืม
หอมแก้มก้นไหม
จูบตรงไหน
ก้นไหม พี่สายทะลึ่งนะพี่บอก
ตายแล้ว ถ้าจะให้หอมพี่ชอบให้หอมตรงไหนเหรอคิดว่าหอมตรงไหนแล้วแบบสยิวสุดอะคะ
ใช่
ตรงนั้นนั่นแหละ ไม่ใช่คือถ้าคิดว่าไหนสยิวสุดก็ตรงนั้นนั่นแหละค่ะเอออย่าคิดลึกอย่าคิดลึกเออ
เราตรงไหนอ่ะ เราตรงไหนอ่ะ
สยิวทุกตรงใช่ไหม
ใครถามอีกคะใครถามอีกตรงไหนคะพี่ขาพี่
ใครถามอีกคะ เร็วๆถามพี่บีได้นะถามพี่บี
ถามได้เลยนะ
ถามสุดเลยถามสุดเลย
ได้
เดี๋ยวเมาส์เดี๋ยวเมาส์
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะ
ว่าอะไรคะ
ค่ะ
อ๋ออยู่นู้น
ถามว่าตอนที่พี่แกนจูบกับซีแนนในจอกับ จูบกับพี่บีนอกจอที่งานมีตวันนั้น
แล้ว
คนไหนฟินกว่ากันคะพี่
ตอบดีๆนะตอบดีๆนะ
คนไหนได้ไปต่ออะคะ
พี่สิพี่ต้องไม่ไปต่อ อ่ะพี่แกนตอบค่ะ
ถ้าถามตอนเนี้ยก็ต้องบอกว่าบีสิคะ
จ้ะ
จ้า บีค่ะ ถ้าถามตอนนี้ก็คือบีนะคะ
เดี๋ยวก่อนคือตอนนั้นมันไม่โดนนะ
ใช่อย่าเข้าใจผิด
พี่ยังไม่โดนนะ
ไม่ค่ะ สวยแล้ว
แต่ไม่ใช่แต่จะบอกว่าแต่กับซีแนมเขาโดนนะ มันไม่เหมือนกัน
ใช่ ทำไม เอาใหม่ใช่ไหม คือทำให้โดนใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนมันอันนั้นมันอยู่ในละครนะนี่มันชีวิตจริง
ปกติเวลาจูบผู้หญิงก็ได้เงิน
เดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้
เดี๋ยวจะ
นะบอกคิดแพงนะ
เออคิดแพงนะ
สายเปย์ค่ะจ่ายเลยค่ะ
เดี๋ยวคนนี้คือ
ไปก่อน
ที่มาจากอเมริกาเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ อุ้ยขอเมาส์วันนี้ขอเมาส์เรื่องเมื่อวานนี้เขาข้างๆใช่แล้ว
อ๋อ ค่ะ มาว่า อ๋อนี่เหรอ โทรได้ยินพี่พูดหมดเลยปะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อ่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
โชว์ตัวหน่อย
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะคะ
ส้มโอส้มโอ
ส้มโอส้มโอค่ะเชิญน้องส้มโอขึ้นมาค่ะนี่มาจากอเมริกานะคะ
ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ
<laughs> เป็นเรื่องขำขันมากค่ะเรื่องนี้
อ่ะเดี๋ยวเราจะเมาขำเหมือนกันค่ะนี่ยังอึ้งอยู่เลยค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ
ขึ้นมาเลยค่ะ
อ่ะ
เพื่อนด้วยเพื่อนที่อยู่เมื่อวานอะมา
ไม่แล้วเมื่อวานเนี่ย
ชื่ออะไรนะคะอีกคนชื่ออะไรคะ เมย์ส้มโอกับเมย์นะคะเดี๋ยวเลยค่ะ
มีคนบ้างมีคนบ้าง
ไม่มา คนนี้ไม่มาไม่ได้ใส่ชื่อค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเหมือนพี่มาหาเรื่องอะไรกัน
ดูนักเลงเนาะดูนักเลงมาก
ที่เดินเข้าไป ที่เดินเข้าไปที่ร้านอันที่สองอีกทีป่ะ ไม่ได้เดินแต่ว่า
ไม่ใช่แต่นั่นคือเพื่อนน้องปะคะนั่นเพื่อนน้องปะคะอีกร้านหนึ่ง
อีกคนที่เดินไม่ได้เข้าค่ะ หาเรื่องมาก
อ๋อไม่ใช่
ใช่หรอใช่สิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกร้านหนึ่ง
มีอีกกลุ่มนึงมี
เมย์มาเลยเมย์ ขึ้นมาเลยค่ะ
ส้มโอกับเมย์อายุ
ไม่ได้เราต้องถามทั้งสองคน
ให้ก็ได้ค่ะมา
มาช่วยกันมาช่วยกัน
มันเคืองอยู่ในใจพี่
เดี๋ยวเราจะลุมแหละเราจะลุมกินตับตับตับ
ตับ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  คือว่าเมื่อวานนี้พี่กับบีแล้วก็เพื่อนที่กลุ่มเนี่ยนัดกันไปทานข้าวแล้วก็คุยกับบีเรื่องงานมีตวันนี้ว่าแบบว่าเดี๋ยวจะเอาบีมาเซอร์ไพรส์จะให้บีเข้ายังไงอะไรยังไงดี
เอ๊ะ
คุยเสียงดัง
คุยเสียงดังมาก
พอประมาณค่ะแล้วก็
มากบอกเขา
มีเมาส์คนอื่นด้วยนิดนึงทีนี้เนี่ยพอเสร็จแล้วเราย้ายไปกินร้านขนมหวานข้างๆดีกว่าก็ลุกไปแล้วพี่เดินท้ายสุดใช่ไหมคะพอลุกปุ๊บก็มีโต๊ะข้างๆค่ะพี่คะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะหันมาเป็นส้มโอกับเมย์ค่ะ
อ่า
ทีนี้พี่ว่ายังไม่เคยเจอใช่ไหมจำไม่ได้เขาบอกว่าเนี่ยหนูไปงาน meeting พรุ่งนี้ด้วย
พี่แกทำหน้าไงว่า
ช็อกมากจริงๆช็อกมากแล้วก็แบบ น้องได้ยินไหมพี่ถามว่าอะไรนะ
จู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 ได้ยินอะไรก็จูจูไว้อะไรอย่างงี้
ได้ยินอะไรไหม ได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยิน
มา
จริง
จริงๆเหรอ
คือนั่งเมากันแบบพี่คิดว่าพวกพี่เป็นกลุ่มผู้หญิงกลุ่มเดียวที่คุยเสียงดังในร้าน
ไม่ใช่แต่ว่ามันมีสองโต๊ะไงตรงนั้นน่ะมันมีโต๊ะน้องกับโต๊ะพี่
พี่คุยเสียงดังมากจริงๆ
อีกตัวนึงก็เพื่อนหนูที่ไลน์มา สโม
ไม่ได้มีโต๊ะเดียวหรออีกโต๊ะนึงคือไกลๆหรอ
โต๊ะที่ถัดจากโต๊ะหนูอ่ะ
อ๋อมีอีก
ก็คือเพื่อนเขาไลน์มาบอกว่าเนี่ยเราเจอคนที่สโมจะไปมีพรุ่งนี้ แล้วจะไปกินข้าวที่ทองหล่ออีกร้านหนึ่งถัดไปอีกซอยหนึ่งก็เลยบอกเปลี่ยนเลยค่ะ
ก็เลยเปลี่ยน นั่นไง
แล้วเพื่อนไปสั่งจองโต๊ะนั้นเลยค่ะพี่ โต๊ะนี้ค่ะก็เลยไปแล้วทีนี้เราก็คุยกันเรื่องอื่นเพราะไม่อยากให้พวกพี่คิดว่า ไปตั้งใจไป
อ๋อก็ไม่รู้จริงๆเลยค่ะ
ไม่รู้
คือพอพูดแล้วตกใจจริงๆแล้วก็แบบน่าเสียมากแบบ จริงๆมากคือพยายามเก็บเป็นแบบความลับสุดยอดคือทั้งแบบซีแนนทั้งมีรีบเดินมาเลย บีแย่แล้ว บีแย่แล้วแย่แล้ว
หน้าตาแบบเนี้ยทำไมแย่แล้วยังไงจะเล่าเอาแบบอะไรกัน
แย่แล้วบีแย่แล้วอะไรกันก็เมื่อกี้ที่เรานั่งอยู่อยู่ดีก็มีน้องคนนึงมาขอถ่ายรูปแล้วบอกว่า เขาจะมางาน meeting พรุ่งนี้ เขาได้ยิน
ชิบหายแล้ว
เขาได้ยินที่เราพูดหมดเลย เราเมาใครเขาก็ได้ยิน
จริงๆมโนค่ะพี่มโน
มโนใช่ไหมโอเคไม่ได้ยินได้ยินไหมต้องถามเมย์
ค่ะ
ได้ยินก็ได้นะพี่ไม่ว่า
คือวันนั้นน่ะก็คือนัดเจอเพื่อนมหาลัยด้วยก็คือเมาส์กันเรื่องอันนี้ด้วยแล้วแบบเดี๋ยวรอตอนจบแล้วกันนะขอเขาถ่ายรูป คือโชคดีมากที่พี่จับเจอชื่อมันเพราะว่า
ชื่อมัน ชื่อมัน
ชื่อส้มโอ
คือตอนแรกเนี่ยกะว่าแบบว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็คือจะเอาเสื้อมาเซ็นให้เฉยพี่จับชื่อได้ แล้วก็จับชื่อได้เมย์ด้วยเมย์ก็เลยต้องมาเป็นเพื่อนมันเหมือนกัน
จำชื่อได้ปุ๊บก็แบบ เจอกลับมางาน คือเดี๋ยวนะ ต้องจองตั๋วพรุ่งนี้เหลืออีก2 วันจะบินแล้ว
เดี๋ยวนี่คือจองมานี่เลยเหรอคะมาทำธุระอะไรก่อนไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะพี่หนูมาถึงคือผ่านตำรวจ
ขอก่อน มาขอก่อน มากเลยขอบคุณมากเลยนะคะ รักมาก อะไรนะ ได้ได้ขอบคุณขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
พี่แดนโต
ขอบคุณค่ะเห็นไหมพี่บอกแล้วพี่เป็นสามีอะไรนะนานาชาติ
นานาชาติ
ที่มาจากอเมริกา
แต่เมื่อวานคือหน้าเสียเลยนะพี่สองคน
ค่ะ น่าเสียจริงๆเพราะว่าแบบเก็บไว้เป็นความลับนานมากเครียดมากเลยนะเครียดแบบ
จริงๆ อันนี้ คุยทุกวันเรื่องงาน meeting วันนี้เขาเครียดมากค่ะ
เครียดมาก อยากให้
ไม่
อ๋อไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่าอยากเล่าแบบความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ความผิดน้องเขาเลยคือบอกว่าแต่แบบตกใจฮะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้ยินเพราะว่าเราเป็นคนพูดเสียงดังไง
ได้ค่ะแต่ว่าแบบว่า อยากให้เซอร์ไพรส์ไงอยากให้เซอร์ไพรส์
ใช่ไหมแล้วเวลามาอยู่กับเพื่อนกลุ่มผู้หญิงอะ เหมือนนกกระจอกอะ แต่ว่าขอบคุณมากเลยขอบคุณมากมากเลยค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ มาเรามาถามต่อจะเมา
เรามีเมาเรื่องอะไร
ไหม
มีใครถามอะไรอีกไหมคะ
ใครอยากให้เมาเรื่องอะไรไหม
ถามเลยวันนี้ เจอแล้วถาม พี่แกนชอบอะไรพี่แกน อะไรยังไงถามหมดทุกอย่าง
ถามไหมคะ เงียบ อ่ะ
คุยกันทุกวัน
คนเดิมค่ะ
มามา ไหนๆก็มาละ
เออ
ค่ะ คุยเลยใช่ไหม
คุยเลยค่ะ
อันนี้เพื่อนบีเนาะอายุเท่ากัน เพื่อนบี
ฮัลโหล
ก็อยากจะถามสองคนรู้จักกันมานานตั้งแต่เดินแบบใช่ไหม มีอะไรที่เป็นห่วง ห่วงเรื่องอะไรของกันและกันไหมคะ
มีไอเลย
ใครก่อนใครก่อนใครตอบก่อน
ให้บีก่อนติ๊กตักติ๊กตัก
ไปละ เอาอะไรอ่ะ เท้าความก่อนรู้จักพี่แกนมาโหเข้าวงการก็ไล่เลี่ยกันเนาะ อยู่กันมานานรู้จักกันมานานมาก
นี่ไงถามเล็กได้ค่ะ อันนี้คือเราคัดมาแล้วนะคะ คนที่จะมาช่วยงานเราวันนี้นี่คือเห็นเราตั้งแต่เราเด็กๆเลยค่ะ
ใช่เห็นเรากี่ปี
สองคนนี้เลยว่าเล็กเล็กเนี่ยใช่เลย
พอๆกัน ใช่
เห็นเราตั้งแต่เด็กๆ
ใครก่อนพี่ก่อนโอเค
อ่ะบีก่อนก็ได้
ที่บีห่วงพี่แกนเหรอคะ คือ
ห่วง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  ห่วง
ห่วงก็ห่วงก็คล้ายๆกันแหละ <laughs> ก็พี่แกนเป็นคนที่น่ารัก
อืม
friendly แล้วก็เป็นคนจริงใจ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่ sensitive ขอคิดกันนะ <laughs> คือพี่แกนไม่ได้มีอะไรน่าห่วงมาก แต่ว่าพี่แกนเขาเป็นคนที่เขาจะบอกว่าอะไร คิดเยอะ
นะใช่กินเยอะ
เป็นคนคิดเยอะ คิดมากเวลาที่มีเรื่องอะไรที่แบบกระทบจิตใจรู้สึกไม่ดี
มาก
พี่แกนจะแบบคิดคิดคิดเครียดแล้วก็จะทำยังไงดี อย่างเช่นเนี่ยงาน meeting พี่แกนก็ เครียดมา3 อาทิตย์ บียังไงดีบีจะยังไงเปลี่ยนแผนตลอดเวลาบีก็แบบ
เปลี่ยนแผนตลอดสงสารแอดมินมาก
เปลี่ยนแผนตลอดเวลาบีบอกพี่แกนใจเย็นๆ งานเนี้ยทุกคนมาเพราะว่ารักพี่แกน แล้วก็พี่แกนก็เป็นตัวเอง เป็นแบบพี่แกนเนี่ยแหละบีเชื่อว่าทุกๆคนได้เจอพี่แกนก็จะชอบพี่แกนแล้วก็รักพี่แกนอย่างที่บีรักพี่แกนจริงๆตลอดเวลาที่ผ่านมา 18 กว่าปีนะคะ อ่ะเห็นไหมร้องไห้แล้ว คือเขาเป็นคนจริงใจอะค่ะ แล้วก็ ต้องบอกว่า เห็นไหมกระดาษ ของกระดาษนี่มัน repeat เหมือนงานเราเลยวะของกระดาษที่สุด flashback นิดนึง
มี
ไม่มีซับเหงื่อ จะร้องไห้ อะไรล่ะ จะพูดอะไรเมื่อกี้ ก็จะบอกว่า
อันนี้คืองานแต่งงานใช่ไหมเราพูดนี่ไงก็คู่บ่าวสาวพูดถึงกันและกัน
ก็เป็นตัวของตัวเอง พี่แกน เป็นคนที่ เป็นคนคนหนึ่งที่บีคุยได้ทุกเรื่อง โดยที่บีไม่ต้องรู้สึกว่าต้อง ไม่เป็นตัวเอง <laughs> จริงๆ คือคิดอะไรอยากจะพูดอะไรก็คือพูดกับพี่แกน แบบที่เป็นบีเลยอะกับคนอื่นเรายังจะมีอีกด้านหนึ่งที่เราแบบ เฮ้ยเราจะพูดกับเขาดีไหมหรือเราจะ พูดไปแล้วเขาจะคิดยังไงเราจะกังวลเราจะอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่แกนคือบีใส่เต็มๆบีพูดได้ทุกเรื่องจริงๆเรื่องอะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจหรือว่าเวลาเขามีเรื่องอะไรไม่สบายใจอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกันตรงๆแล้วก็ชัดเจนว่าเราเป็นคนตรงแล้วก็เป็นคนที่คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น
พูดได้ทุกอย่าง พูดได้ทุกอย่าง ค่ะ ใช่
จะไม่มีแบบ ไม่จะมีแบบต่อหน้าอย่างหลังอย่างอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเราแบบคบกันมาแบบเรื่อยๆแล้วก็ เนิ่นนานขนาดนี้แล้วก็รักกันเหมือนเดิมแล้ว
18 ปีใช่ไหม18 ปี
ใช่ไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบ คือเหมือนเราถึงแม้เราจะไม่ได้เจอกันบางช่วงหรือพี่แกอาจจะไป
อืม
hang out กลุ่มอื่นบี hang out กลุ่มอื่นอะไรอย่างนี้
ใช่ หัวเราะหัวเราะหัวเราะ
แต่เราก็ยังจะแบบว่าติดตามกันเรื่อยๆอะค่ะว่าเอ๊ะเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแบบ
ใช่
เราก็รักพี่แกจริงๆแล้วก็วันนี้ก็ดีใจอย่างที่บอกว่าน้องๆมา รักพี่แกอย่างที่พี่บีรักบีก็รู้สึกว่า ก็ขอให้รักต่อไปโชคดีละค่ะ <laughs> ที่รักพี่แกค่ะเพราะว่าพี่แกเป็นคนจริงใจแล้วก็จะให้สิ่งที่ดีกับน้องๆ
นี่ก็น้ำตาคลอนะ
เขาไม่ร้องไม่ร้องเขาเข้มแข็ง
รอตามเราบ้างนะ
อย่าร้องไห้นะ
คืออะไรนะคำถามคืออะไรนะเดี๋ยวก่อนลืมคำถามไปแล้ว อะไรนะคะ
ห่วงอะไร
ห่วงอะไรใช่ไหม ไม่ต้องห่วงอ่ะนี่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะบีเขาเป็นคนเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
ไม่จริง
คือเราสองคนทำงานกันมาแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคนที่แบบมาทำงานตอนอายุเยอะแล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีห่วงอะไรนะถ้าจะห่วงก็ห่วงเรื่องความรัก ความรักก็คือ
อย่าเป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องบีพูดอะไรอย่างงี้ป่ะแบบบีเป็นคนพูดแรง
อะไรนะ แรงพูดแรงอ๋อบีเขาเป็นคนพูดแรงใช่ขอบคุณที่บอก
พี่แกชอบบอก
คือบี เขาจะเป็นคนแบบพูดคือเขาเป็นคนจริงใจมาก จนบางครั้งเนี่ยบางทีแบบเวลาพูดต่อหน้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเหมือนบางทีเราเห็นเราก็แบบจะมาเตือนอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบบีแรงไปป่ะบีใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะคอยบอกเขาเหมือนเป็นน้องอ่ะเนาะเหมือนเป็นน้องคนนึงเพราะว่ารู้จักกันมาแบบ ตั้งแต่แบบเข้าวงการใหม่ๆเลยอ่ะเนาะ อืม
เอาเป็นว่าถ้าเกิดเรามีเรื่องกับใครอ่ะพี่แกนก็จะแบบบีหยุดแต่บีแบบ
บี บีหยุดก่อนบีหยุด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใช่ใช่บีเขาจะแบบว่าเขาเป็นราศีพฤศจิกนะสองอ่ะได้ได้มา
จริงๆ ขอเล่าย้อนได้ป่ะ เราเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่เราไม่ชอบคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันก็เป็นเรื่องเด็กๆอะค่ะสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ๋อเด็กมาค่ะโอเคตอนนั้นเพิ่งเข้าวงการค่ะเพิ่งเข้าวงการเพิ่งเข้าวงการ
เด็กมาก ขำมากแล้วเราอยู่แก๊งเดียวกัน
ใช่
แล้วก็เหมือนแบบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานะแต่เราเป็นเพื่อนเขาไงแล้วเขาก็เหมือนมีเรื่องเขาโดนกระทำเขาโดนอีกคนหนึ่งอะทำร้ายเขาแบบ
เราโดนกระทำเราโดนกระทำ อืม
ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราก็เจอที่งานอะไรอย่างเงี้ย
เจอที่งาน
ใช่
แล้วเราก็แบบไม่รู้เรื่องว่าเขามีอะไรกันหรอแต่พอพี่แกแล้วเพื่อนๆคนอื่นมาเล่าให้ฟังอะเราก็แบบ ไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหน อ๋อคนนี้ใช่ไหม แบบอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะแบบโดดตบอะไรอย่างงี้เลยนะตอนเด็กๆนะ
ที่ว่าเราเอาหมามารู้สึก
เอาหมามาใช่แล้วก็แอบแบวมากอันนี้เล่าแบบว่าถึงผู้หญิงคนนึงอะค่ะที่เราแบบ
บีดูดิ จู
ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแกแบบนี่คือเราก็จะมีเหมือนสมุนของเรา <laughs> คอยล้อมรอบแต่เวลาแบบพูดถึงเขานี่คือหน้าออกมากนะเราจะแบบนี่เธอเวลานินทาเขาแบบเดี๋ยวเขารู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว เขาก็คงรู้หรอกเพราะพี่แกเป็นคนพูดอะไรแล้วจริงใจไงพูดอะไรหน้าออกหมด
หน้าออกหน้าออกหน้าออก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละเขาจะเป็นขาแบบหยุดหยุดหยุดพอก่อนจะมีขาลุยอะไรแบบเนี้ย
รู้เรื่องไหมจ๊ะเล็ก <laughs> รู้เรื่องนะรู้ทุกเรื่องค่ะรู้ความลับของนางแบบหมดเลยนะเห็นนางแบบแก้ผ้าหมด
แรง รู้เรื่องใช่ไหมนั่นแหละค่ะ จริงๆ
ก็จริงๆก็บีก็เป็นคนน่ารักเหมือนกันน่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่แบบจริงใจ ตรงไปตรงมาที่บอกแล้วก็ คือการที่เราจะหาเพื่อนสักคนหนึ่งที่เราไว้ใจได้ที่เราอยากจะแบบแชร์ เรื่องอะไรก็ตามได้ทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเอาไปบอกคนอื่น ซึ่งบีก็เป็นเพื่อนกันคนหนึ่งที่แกนไว้ใจได้จริงๆมันหายากนะคะเพื่อนแบบนี้ที่เราสามารถไว้ใจโดยที่เราไม่ต้องกลัวอะไรเลย ก็ ขอบคุณจริงๆนะ
ขอบคุณมากค่ะ
มากๆค่ะ
พี่แกนก็เป็นคนหนึ่งที่บีเล่าทุกเรื่องได้โดยที่เราไม่ต้องกลัวอะไรเลยเหมือนกันค่ะ
เนาะ
นั่นแหละ สรุปเราห่วงอะไรกันเนี่ย
เออ นั่นเดี๋ยวสิเราห่วงอะไรกัน
ก็ได้แหละบีเป็นคนแรง
ห่วงเรื่องแบบว่าพูดจาแรงใช่แต่คิดมากจริงๆยอมรับว่าคิดมากจริงเป็นคนคิดมาก
แล้วพี่แกนเป็นคนคิดมากอะไรอย่างงี้ก็ไม่อยากให้คิดมาก อย่างที่บอกคิดทุกวันเรื่องวันเนี้ย
อันนี้ต้องให้แอดมินมาบอกว่ายังไง
เปลี่ยนแผน 300 ตลบค่ะ
เปลี่ยนตลอดเวลาจนแบบว่าจนวินาทีสุดท้ายยังเปลี่ยนอยู่เลยนะ
ใช่เมื่อคืนยังจะเปลี่ยนเลย
เมื่อคืนยังจะเปลี่ยนอยู่ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็ต้อง วันนี้ก็ต้องขอบคุณ บีมากๆเลยนะคะที่มาในวันนี้
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมาก
รักนะจ๊ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวให้บีถ่ายรูปกับน้องๆทุกคนนะคะขอเสียงปรบมือให้พี่บีด้วยค่ะ